สบายดี สวัสดีพี่น้อง
เอามาเนี่ยเปล่า
สุผู้สุคนครับ บ่าวสกลเนี่ย จะเฮ็ดคักอีหลี
สบายดีเด้อพี่น้องมันเปียกเอี้ยนกิน
อุ้ย
มันเย็นน้ำตาย
หัวไส้นี่มันตายอยู่อ่ะ หัวไส้ขี้เถ้ามันตายวะ
ตายหักตัวมันอยากเปียก
บ่
หักไส้ดาวพุ่นนะครับ
บ่
มันหอมดีไส้ดาว หอมฟัดมันจะหอม
ตี
ดาวข้าวอันนี้
มื้อนี้เฮาสิมาผัดเผ็ดเอี่ยนนะครับพี่น้องหลังจากเฮาตำเคียงแล้ว เอาใส่ขี้เถ้าไว้ให้มันตายก่อนนะครับ สิผัดเผ็ดเอี่ยนกินแลงครับเดี๋ยวผมสิผัดให้บ่าวสกลเป็นผู้คั่ว บรรยากาศตอนแลง
เป็นเวียดเนาะ
ฮะ
เป็นเวียดเด้อ
เออเดี๋ยวเขาเป็นผู้เฮ็ดเอง อันนี้ว่านมาเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นครับ
สบายดีพี่น้อง
เอ้อน้ำยาข้าวปุ้น หอมเป็นหอม
แซ่บแซ่บพี่น้อง
อืม
ซีมเหรอวะ
ซิมแล้ว
อยากเอาเองนี่ได้เฮ้ยเฮ็ดเองเว้ย
เฮ็ดเองเสพเองแต่ว่าต้องเติมกะทิอีกข้อยอยากมันๆ
เออ ถ่ากะทิอีกจักหน่อยเนาะพี่น้อง
เอากะทิใส่อีกจักหน่อย ข้าวปุ้นที่แน่มากเนาะ
ข้าวเหนียวนานมาดิข้าวปุ้น ไปนั่งบ่ได้บ่ว่าข้าวปุ้น
บุ๋ย คือสิอยากคักแท้ นึ่งข้าวอ่ะ
เอ้า
คน
แม่น
เออเต้เอากระปุ่นมาหน่ะบ่
เอาข้าวปุ้นมาสินี่แหละ
เตรียมสถานที่
อยากกินแหละเด้
ว่าดอนแลนหัวฟูเบิดล่ะ
อยากเลยเด้นี่เฮ้ยข้าวปุ้นค่ะ
ไปซื้อเอาก่อนที่ซื้อมาซีมที่
เนาะ เฮ็ดแล้วเราก็อยากเด้ติ
เออ
เนี่ยแล้วว่ะ
แล้วเหรอ
แล้วเลยดิเฮ้ย
เออเดินว่า
เฮ็ดไวๆก่อน
บรรยากาศแลงๆครับ ตะเว็นสิตกภูล่ะ เราสิให้บ่าวสกลคั่วกันครับ คั่วเอี่ยน ขอโทษขออภัยคนบ่กินเด้อครับ
ก็พี่ต่อนะพี่น้อยก็พี่ต่อ
ฮะ อิหยังเกาะ
หมาบ่เด้อ เฮ็ดน้ำเนื้อกระปุ้นคำบ่ได้พี่ต่อก็อีน้อยก็แม่นบ่ได้เฮ็ดเลย
บ่เกิดแล้วเนาะ หามีกับเขามันมา
ฟ้าเฮ็ดฟ้าแล้ว เออหามีดดวงเขาๆมา มากรีดครก
มองซอยพักนะ
มันต้องมีกับเขาเฮ็ดกับซับแซ่บๆนะ
เป็นหยังคือสิกินบ่หลาย นี่มือสังหารเราครับ ขอโทษขออภัยคนบ่กินเด้อนี่หูดเอาข้าวมันออกกันเนาะ
พูดน้ำเหมืองมันออก
หล่อนเป็นหล่อนวะ นี่ครับวิธีการรูด ใส่ขี้เถ้านะครับ แล้วก็หูด
กระดูกมันด้านหนึ่งจ้ะ
ป๊าดกระดูกลั่น คักเป็นคัก เอียนโลไปเหรอ
นี่มัน โลหะ
แสนเท่าใดเบิดนี่
90 93,000
เออ พอถึงร้อยกว่าบาท180ป่ะ
บ่ฮู้นะ
ประมาณ
ประมาณ 93,000 เหลือ 7,000ซื้อน้ำ
เออ
ค่าไป
เออ ซื้อรถ
ส่วนนี้ก็อีแน่เนาะ
ซ้ำเฮือนหนึ่งก็อิ่มอยู่แต่ว่าเฮือนเฮาคือเบิ่งทรงคือสมาชิกหลายเหมือนกัน
ของแก้มนั่นเลยเนาะ
เออของแก้มนั่นนี่ ข้อยตำแบบเผ็ดเป็นเผ็ดได้เครื่อง
พั นเด็กพันเบอร์อยู่บ่ขึ้น บ่เนาะ
บ่นะ
เด็กออกเลยมื้อนี้เจ้าอยากซื้อกล้วยละเอาสม
บ่ บ่ข้อยซื้อแล้วมันบ่ถูกจักเทื่อ ข้อยเลยเซา
นั่น
เครื่องข้อยตำเผ็ดแท้ใด
เออพอดีควบกันนะ ไปซื้อเอาตีกับบุญนี่เลยเนาะ อยู่เขาบอกมา
เขาทันได้มาส่งติ คือบ่ไปเอาอยู่แซ่น
จักหมองเอาสมมุติเอา
แซ่ระบำเด้ทางเข้าโรงเรียน
โอ้
โรงบีบบ่แม่นบ่หั่นน่ะ
แม่นแม่น เจ้าเคยไปบ่
เคยบุญบันตังลางข้อยก็ไปเอาอยู่หั่น
ไปมื้อนี้ จักเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ
<laughs> เออเนาะข้อยคือจังจักเบิดอยู่วะ
จักก็ช่วยเขาโรงเรียนครับผม
มันโคก มันโคกไปทางพี่คือว่าไปทางพุ่นอยู่ใกล้ๆนี่เนาะ
หมดที่ธรรมศาสตร์เลยนะ
เลยหนองไผ่ไปนี่
มันโคกับน้องไฟกันเดียวกันหั่นแหละ
บ่
ตะกี้มันเป็นมันโคมันก็เปลี่ยนชื่อใหม่
บ่
บ้านมีน้ำมันบ้านบ่แถวฮะบ่ได้มีน้ำนะ
อืม โอ
ยามแล้งมาเอาน้ำเพื่อนมาร้อน
้
เย็นสิมีแล้วเขาไปจ่อโปมน้ำ
เขามาค้นเอาน้ำ ยามแลง
เบิด เอาละเอียดแล้วเนาะ
เออเอาโลด
ได้สามทีนะ
ข้อยเห็นแต่น้องข้อยมันผัดให้กินนะผัดแซ่บๆมื้อนี้ก็สิผัดเอง
จะจื้อดีแล้วเขาใส่หยัง
เออข้อยจื่ออยู่ แนวมันสิแซ่บมันว่าใส่ไปโลดนะ เดี๋ยวเราบ่เห็นตอนเลือดนะครับ
สะมันใส่นี่ก่อนซะ
นี่เด้หม้อ
เออมันใส่ เขาล้างอีกก่อนเขาต้องล้างใบหั่น
ข้อยมักแบบอันพ่อข้อยเลามักแบบเลือด
เดี๋ยว แม่นเดี๋ยวมาค้างใบ
ข้อยน่ะล้างจนเกลี้ยง น้องข้อยน่ะ
เดือดนี่มันแซ่บแบบมันสุก เขาก็บ่จักว่าเขาได้มาจักมื้อจักมื้อนะ คันว่าเรามาซื้อมาค้างไว้จัก3มื้อ เอาแต่เนื้อออก ตับมัน
อุ้ยงามเป็นงาม ขออภัยผู้บ่กินเด้อผมมัก อีสาน
น้ำข้าวปุ้น
บ่ เดี๋ยวเดี๋ยว หม้อข้าวปุ้นผมเพิ่มกะทิอีกนะครับ อืม บ่มีทางบูด เชื่อโลดฟดปานนี้
ตัวนั้นบริกินนะเออตัวนั้นบริเก็บไว้
คนละอย่าง
ตัวนั้นให้ กินได้ตัวนั้น
นี่ครับพี่น้อง เอากินกินโลดวันนี้มาแรงนี่
แม่นปรุงให้มันเย็นก็ได้เพื่อข้าวปุ้นมา
โอเคโอเค จะเคยกินบ่
ไปใส่
สบายดีนะ
อีน้อยมันสิเมื่ออีน้อยมัน
สบายดีปลา
สบายดี
สิเมื่อ
ลงนะ
ป่าลุง
น้ำขิงสิมาเบิ่งครับ ลุงผัดเอียน เครื่องเฮานะครับ
อีน้อยมันสิเมื่อมาอีน้อยแน่
บักเขือ พ่วงนะครับโย่แข้ง
นี่เห็นบ่
อันนี้
มาแค่วันนี้
อันนี้บ่อันนี้แบบ พริกไทย
ได้
อันนี้เครื่องเฮาตำไว้
มา
เดี๋ยวเฮาสิมาผัดบ้าวสกุลไปซิว่า
ใช่ สกุลเมื่ออะไร
เอ้า แล้วกินข้าวปุ้นอิ่มแล้วเราเมื่อติ เอ้า อันนี้เดซันผู้ใดสิกิน
ถ้าเขาจะมาตี
เอา สรุปจะพัดเองหมอนี่
เออเราว่าให้ข้อยผัดแล้วเฮ็ดให้
เออถ้าเขามาก็จะกิน
แล้วมันสิบ่ครบ
เออ
พัดใบบ่พัดใบก็ได้
พัดโดดขึ้น
ก็คือเมื่ออาบน้ำอาบใน
ป้าดเครื่องเสีย
เครื่องแบบหลาย
เป็นตะเสียค่ะ
เอาขอบคุณเมื่อบานก็พี่น้องเอ้ยใส่นี่
ผัดเครื่องให้มันหอมนะครับ
กินรวมกันอยู่คุณแสบเป็นแสบได้นี่
เออสอนถุง
สูตรไทยนะครับ สูตรไทย สูตรไทย
พัดเอียนสุดท้ายเนาะ ตักใส่ถุงเดียวเหรอเนาะเออแต่ก็สอนถุงเอาไปกินอยู่
นั่งลงอาปากคอยดี
ไปทุ่งเดียว
เอียนครับ
ให้กินอันนี้
ก็
เอ้าสุกอ๋อกลับมา
เออนี่ตักให้กินก่อน
เอาข้าวปุ้นมาให้แม่ก่อน
รัดบาวสกุลเอาหัวนั่นเสีย
หัวก็เอาเลย
พ่อลง
บ่
เอานุ่มนุ่มไม่เชื่อทางไหนหรอ ทางไหนใช่นุ่ม
มันต้องใส่เครื่องหลายๆจังสิ แก้ข้าวนะครับ
ทางไหน
มุ้งมุ้งมุ้งอ่ะเอออันนั้น อะไรที่อะไรเชื่ออะไร
พอแล้ว ทางเดียว นุ่มนุ่มไม่ใช่ปะนุ่มจะไป
อยู่ในค้างน้ำเอาใส่เดี๋ยวบออยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้านบอนเบียร์
รับประตูหน้าบ้าน เอาแต่ว่าโทรศัพท์
อ๋อเดี๋ยวเขาจิปลาไปให้มันสุกก่อนนะครับ
ปลามันสุก
แล้วสิเติมน้ำลงไปแล้วก็ปิดไว้
เติมน้ำเนาะ
เกือบ
วันสิมีอะไรสิ
เอียน
เมื่ออะไรแล้วบัดนี้ต่อเมื่อกันเนอะ
โอเค
บ๊ายบาย
นี่พี่น้องกดแล้ว เดี๋ยวเราสิมาปรุงนะครับ ใส่ ซอสหอยน้ำปลา ซอส ภูเขาทองนะครับ แล้วก็ผงชูรสแล้วใส่บัก แข้ง เดี๋ยวเรามาปรุงครับใส่ซอสหอยครับ ก็แซ่บนะ
คนไว้นะ
ซอสภูเขาครับ น้ำปลาจักหน่อยครับ แล้วก็ขาดบ่ได้ครับ ก็เอาแบบ
นัวเป็นนัว
บ่หลายนะครับ
ใส่ได้โอเค
คนดูบ่ได้เด้
ใส่ใบกะเพราน้ำอีกนิดเนาะ
แม่น
เก็บแล้วว่าใบกะเพรา
เก็บแล้ว
บ่ได้สู่กินนะใบกะเพรา <laughs> บ่ได้สู่ผัด
เครื่องหลายเป็นหลาย เดี๋ยวตอนสิปรุงจั่งใส่น้ำตาลจักหน่อยนะครับจั่งสิมาซิมกันอีก นี่เราสิใส่ที่เด็ดนี่ครับ
มา พริกไทยเนาะ พริกไทยดิบ
พริกไทยอ่อนเผ็ดเป็นเผ็ดเด้ สกลคือบ่เห็นหรอ
จักหน้อย ยังไปเฮ็ดเวียกอยู่เรือน
อ่ะโอเคเดี๋ยวปลาไว้จักข้าวครับให้เอียนสุกดีก่อน
ก็พอดีแล้วพอถ้าพอน้ำมา
เนาะ
ก็พอดีถ้ากินข้าวแลงพร้อมกันเลย
โอเค เดี๋ยวก็สิปิ้งปลากันครับ สิมาใส่น้ำตาลจักหน่อย ใส่เพื่อตัดรสนะครับ เดี๋ยวสิใส่พริกไทยนะครับ พริกไทยอ่อนครับ เดี๋ยวชิมรสชาติมันกันครับ ขอน้ำตาลอีกนิดนึง ขอ น้ำปลาอีก จักหน่อย พอ จบ เดี๋ยวใส่ใบกะเพราครับ ครับหอมหอม เดี๋ยวให้ไอดอนกินครับอ่ะ
เออใช่โดดดุ อ้าเดือดคักเว้ย ตั้งแต่เปื่อยจะปานใดจะเนาะ
บอก
อาชีพ
เอาอีกจักหน่อยก็ได้ขัง
เอากินให้มันเบิดไป
เนี่ย หวานโพดบ่
พอดีขอมาครับ
บ่ เออโอเคเดี๋ยวให้มัน อันนี้อีกจักหน่อยเนาะ ให้มันเปื่อยจักหน่อย
มันคือบ่ควรมีตกมันบ่ละ
เอาอันใหม่มาเท้าใส่เดียวถ้าพี่ตรงไหม
ใส่ตัวมัน
มาพี่น้องเดี๋ยวถ้าหมูเขามาซิมครับ
คักแล้ว
คักวะ
คักแล้ว
เออ มาพี่น้อง กินข้าวแลงครับ
เออ
จังได้บ้างสักก่อน
พี่มือซีมือพี่ต่อนี่เบิ่งซีมก่อนนะ
เออ ค่อยค่อย
ถ้าตามที่เก่าเป็นข่อยถนัดได้เฮ็ดด้วย
สบายดีพี่น้อง
บ่าวสุกเพิ่นบ่กินเอียนนะครับ
อีอะไรเนี่ย
แซ่บบ่
คิดว่านายๆ
ไม่แซ่บแต่อร่อย
ยังให้จิบข้าวอยู่เลย
สบายดี
ถ้า
แซ่บแซ่บ
แต่บ่ค่อยอันนี้นะ
ดอกคลิป เอาเสือไปให้เขา
อีไม่แซ่บเลย
เออ
แซ่บเนาะ
ถ่ายอยู่แต่ น่าจะบ่ได้ลง
ลงมือบ่
เบาเอียนเบาเอียนบ่กินเอียน
มื้ออื่นก็บ่ได้ลง
แซ่บปะ
เก่ามันเก่านะ
เอบอกกินเนียนมา ฮะเอบอกกินเนียน
อีหลีติ
อืม
ออกมาลายอีน้ำจืด
เอเอ้ย
เออ หลานนอนนะ
บอกกินเอียนเตยมาหามึง
แซ่บปะ
แซ่บอยู่
คือเจ็บแหละ
จักใช้ผงชูรสบักหลายหนึ่ง
เอ้ยมันถือกล่องเลย
ที่แต่มันอยากเย็นนะ
เอ้ยมันถือกล่องกับพี่ต่อนะ
เออไปอุ่นเนาะ อุ่นให้มันหอนๆเนาะ
เอ้บ่กินบ่มันถือกล่องมา
มันต้องกินกับเบียร์เนาะ
อืม แม่น
ไปเปิดด้วย
มันเปิดดิ แซ่บเนาะเป็นตอนเนาะ
ไม่นิ่งแน่นอน
เพื่อนเพื่อนคนนี้อย่าง
คืออันนี้เนาะ
น้ำผู้ใดนี่นะ
น้ำอะไร
คือจีนปลาอันหนึ่งเนาะ
โอ้น้ำลง
น้ำเปล่า
ปลากระป๋อง
เนาะ
มันยินอีกแล้ว
คือจีนปลาทูนี่
น้อย มันยินได้เอิญนะ
น้ำพี่ไทยฮะ
มาแม่เอ
แต่ปกติเขาบ่ค่อยกินนะ
ครับบ่
บ่
นี่จะ ก็แค่ก็เป็นนะ
มันบ่เผ็ดว่ะ
นี่เป็นแบบเพชรเพชร ต่อเพชร
มันต้องเผ็ดกว่านี้
อืม
เนาะ
อืม
มันจังส่วง
ก่อนต้องเพชรกว่านี้
เจ้าอันนี้เว้ย
มา ยาวเลยครับ
มาแม่มากินแต่ว่าจะอยาก
เขาจะเปิดเพลง
อืม
มาเด้อพี่น้อง
เด้อพี่น้องกินน้ำกัน
ไปได้ พอดีฮะสามเทื่อเลยมันกินข้าว
เสียดายมันบ่เผ็ดปานใดคันมันเผ็ดนี่คักโลดนี่มันสิแบบ
ลงไปเพื่อนกิน ลงไปอุ่นเนาะ
กินมาพริกไข่
มันพริกไทยมันสิเผ็ดอยู่ซะบ่
หอนๆ ครับ
เพชรเพชรห่อน
แม่นบ่
ครับว่ากินพ่วมห่อนผ่อนพ่วมเมาอันนี้ มันจนเย็น เมาจนช่วงจังไงพ่อ ก็บ่ม่วน
ไปอุ่นไหม มันมากไหม
เผ็ดตะเวนเนาะ
เอบ่กินบ่เฮ้ย
เอ๊ะว่ากินบ่
แซ่บเด้
บ่กิน บ่กินเอียน
ยังบ่ตอบบ่อีหยังอีกแล้วฮะ
ดำเป็นดำบ่กินเอียน
ถามมากินบ่บ่กินก็ว่าแบบนี้
ก็เลาะไปเนาะ
เขาบ่ตอบ
บ่มากว่าบางคนนะว่าเลย
มันเครียดจะว่าจ้างไอ้คน
เพียงเขายังอ่ะ มือบ้าพื้นจะอยู่
เครียด
เล่นเกมมันนี่เด้
เอ้ย
มาเพื่อนเขาว่าหา
อืม
มื้ออื่นฮอดมื้อบุญได้พี่น้องเอ้ย
มาไหนมากินมา
ถ้าเชียร์เฮือ บัดต่างๆนี่เด้อพี่น้อง
เรื่องพวกซีไพ่ฮะ
เจ็ดสิพาย
นี่แต่พวกเกี่ยวข่าวหน้าแจ้งมันสิล่ะ
หน้าปี
นี่เออไม่แต่พวกเกี่ยวข่าวหน้าปี
แบบข้างล่างที่โหล
โอ้ยเจ้าท่าเบิ่งมื้ออื่นฮะ ทีมงานบ้านข้อยสิเอาที่หนึ่งให้เบิ่ง
ที่โหล
แต่พวก ใส่เนี่ยงใส่เป็นกลัวบานเขาเองครับ มันจะพวกไหนเล็บ
แม่นบ่ บ่
เดี๋ยวดูลงผ้าเจ้าฮะ
ขอแค่เบี้ยขอ
ที่ฝ่ายเขาตื่นเต้นนะ
โอ้ติดเข่าวะนี่เอากินแบบห้อง
ห่อนดีดีเนาะ
เก็บนั่นอะไรเนาะ
ก็อ่ะ
มาสิบเก้าบ่พอเลย ไปร้านนี้
นั่นน่ะ
นะพี่น้องเอ้ย
นั่นเนาะ
กินไปมันเอียน
มามา
เขาเอิ้นเอียงผัดเผ็ด
เอาเพชรเอียน
ผัดเผ็ด
ก็ต้องขอบใจ
บ่อยากเพชร
ขอบคุณพี่ต่อเนาะเพิ่นเป็นสปอนเซอร์ให้ทีมงานซีฝ่าย
บ่อยากเพชรแห้งเนาะ เว้ย
นั่นน่ะ
แม่น 50,000 กีบเอ้ยแม่นแสนกีบแม่นบ่100,000
ไม่รู้ไปต่อ หาที่บ้าน
กีบเนาะ
อ้าวเจ้าอมไม่เจ้าบ่หู
ฮะ
น้ำใจเด็กๆน้อยๆเนาะ
เจ้าอมไม่เจ้าบ่หูจำนวนไง
<laughs> เดี๋ยวสิไปซื้อสปอนเซอร์มื้ออื่น ไปไว้ให้เขาเจ้ายุทธาเนาะ
ได้ว่าแพ็คหนึ่งจ้ะ
เขาจริงจังได้หวานเนาะ
บ่สิเอาเงินตัวเองนำ
นั่นน่ะ
แบบไม่ได้ก้นมากก้นอันนี้
สิขอ
เขาสมัครใจเหมือนจ้ะ
ถ้ามันมีคนอุปสรรคมันยัง
บ่ได้สิขอกับพวกไอ้คำซีไอ้ดีมเนี่ยจักคนละ4-50เนาะ
คนละแพ็คเนาะ
มื้ออื่นเออ
ปัญหาอยู่แล้ว
คนละที่ตา500,000
บ่าวดีนบ่ได้กี่ที่หรอกบ่าวคำจริงบ่กี่ที่เดียว
4-50 ขอสปอนเซอร์ให้เรือต่างหลังเรา
คักอยู่ดอกบ่าวคำซีกับบ่าวดีน กับบ่าวกอยเนี่ย
เขาอุตส่าห์
บ่าวกอยมันคักกับบ่าวกอย
นั่นเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วมาฝึกตอนนั้นตอนแลงเลย
หมอโอ้
เกี่ยวข้าวแล้ว
ตอนแรก
มัน
เขามัดข้าวแล้วเขาก็มาฝึก
ความหมายแบบว่า
นี่เหรอ
เขาไปแต่11
เออ
12โมงมาเก่าแล้วเขาก็มาเพื่อดีเนาะ
แม่นเขาก็ลงแต่เช้าอีกลงแต่5 โมงเช้าพู้น
สู่ต้นนี้เลยเนาะ
อืม พวกหายเขาเหรอ
เออ
เป็นจั่งใดรสชาติ ไอ้คน
แซ่บแซ่บแซ่บ
เบิ่งให้เบิ่งนะกินคำตอนใหญ่ๆให้เบิ่งอันนี้หัวมันบ่นี่
คอยไป หัวหัวมัน
แต่คนเป็นผู้คั่วนี่
บ่กินบ่
คอยเป็นผู้คั่วอะไรนี่มาหน่อย
แม่นบ่
นี่ทอดให้มันหอมนะ
ถ้าบ่คั่ว
คอยเป็นผู้คั่วไปซื้ออีก
หอยหาโล
ไปซื้ออีก
เดี๋ยวมึง
ไปซื้ออยู่มันด้วยบ่
อืม มันยังไง
ผัดเอี่ยน
สงสาร จะ ที่มันจะแบบ ยังไงมันเป็นปลาแบบปลากดเนาะ คือนั่นแหละแบบปลากดปลาดุก
มันหอมกว่าอีกเนาะ
แบบมันจะ
หอมแล้วก็มันนัวคั่วกัน
คันเฮาทอดแต่มาอันนี้มันสิมันแฮ่งสิแซ่บ เฮาทอดแล้วมาผัด
มันไม่ค่อยเห็ดได้เนี่ยเนาะ
มันบ่เผ็ดเนาะ
ปานมาพี่ตัวประเภทขนาด
จักก่อนนึกว่าบักพริกมันเผ็ด
มันหวาน
แซ่บแล้ว
มันเผ็ดเนาะ มันจังส่วง
หวาน
แต่เขาส่วนตัวเขามันจักเป็นจั่งใดบ่ค่อยมักกิน
มากเลย มันสุดยอดปลาเลยเนาะ
เขาบ่เคยกินแต่น้อยเนาะ
ราชาปลาเนี่ย
สุดยอดปลาเลย
สุดยอดปลาเนาะ
ทอดให้มันกรอบแล้วมาผัดเผ็ดนะอู้สุดยอดเลย
ซี้นมันเนาะ ป๊าดหัวมัน
หัวมัน
มักอีหลีเนาะ
คำก็ว้าวว้าว
อ่ะพี่น้องก็กินของกัน
มากมาก มากกินเอี่ยน
เอาละเน่าล่ะก็คือชื่อ
ฮากะซีนะ <laughs>
แล้วก็หลาย
อายนะ
พวกไอ้เผิ้งก็
ท้ายคือต้นโดน
ทันมาเนาะ
น้อยเป็นมากินนะ
จักหน่อยเพิ่นมากินพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเขามากินน้ำหลัง